ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะสติแตกนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะกับคลิปวิดีโอรีวิว game ต่างๆนะครับวันนี้ก็ ถือฤกษ์งามยามดีนะครับในรอบ7 ปีเลยแล้วกันนะครับก็เข้ามาเจอ game ใหม่นะครับชื่อว่า game Beeface นะครับ B R B R B อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันดูนะครับเพราะว่าตัว game เนี่ยมันเพิ่งเปิดเมื่อ เดือน 2 ที่ผ่านมานี่เองนะคือเดือนกุมภานะครับแต่ว่าพี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะครับก็มาลองเล่นดูแล้วกันนะครับโอเคกดเข้าไปเล่นกันเลยครับผมปึ้งโอเคนะครับหลังจากที่กดเข้า game กันมาแล้วนะครับก็เราก็จะอยู่ที่หน้าตัวนี้ฮะเห็นป่ะนะ Beeface นะครับชื่อเลยนะครับเราก็สวมบทเป็นผึ้งนะครับแต่ว่าตัวผึ้งเนี่ยก็จะหน้าเป็นตัวเหมือนกับอวตาร game Roblox ของเราเองนั่นเองนะครับก็จะหน้าตาหล่อเท่แบบนี้นะฮะนี่เป็นไงตัวพี่ Beeface นี่เป็นไงฮะซูมกันเลยนะฮะก็พอเปิดเกมมานะครับก็เราจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็ในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบรังผึ้งนะครับเป็นพื้นที่นะครับก็จะแบ่งเป็นตัว6โซนนะครับของแต่พื้นที่ของแต่ละตัวละครของแต่ละคนไปนะครับก็เข้ามาใกล้ๆเลยของพี่เนี่ย เสร็จไป2 world แล้วนะครับก็กำลังจะเข้าเป็น world ที่3เดี๋ยวกดไปเลยนะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเริ่ม game ใหม่นะครับก็จะมีแบบนี้มานะครับเป็นพื้นที่ให้เรา ยังไงให้เราเขาจะให้เราเก็บดอกไม้นะครับเพื่อสะสมตัว ตัวนี้ฮะเป็นดอกไม้ก็ตีเรียกเป็น pollen นะเหมือน bee swarm แล้วกันนะให้เราเก็บดอกไม้นะครับพอเก็บดอกไม้ปุ๊บเนี่ยให้เรากลับมาที่ตัวรังผึ้งฮะก็จะแปลงดอกไม้ให้กลายเป็นน้ำผึ้งนะครับดอกไม้2ดอกก็จะได้น้ำผึ้ง1ไหอะไรประมาณนี้นะของพี่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ1,500,000ก็ไหนะครับเพราะว่าพี่เล่นไปแล้ว2 world นะครับ world 1กับ world 2นะครับลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเก็บดอกไม้นะครับแล้วก็ไปแปลงเป็นน้ำผึ้งนะครับหลังจากนั้นก็มาซื้อใช้น้ำผึ้งเนี่ยมาซื้อพื้นที่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก็ราคามันก็จะไล่ตามความไกลออกไปนะครับนี่เห็นปะนะฮะนี่ก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับก็ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆอันนี้พี่ขอไม่เก็บดอกไม้แล้วนะก็คือวิธีเก็บดอกไม้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ซื้อพื้นที่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับพอซื้อพื้นที่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันจะมีตัวนี้ฮะเป็น surprise egg นะครับก็คือเป็นไข่ในไข่เนี่ยมันก็จะมีผึ้งนะครับเป็นผึ้งงานหรือว่าอาจจะได้เป็นตัวดอกไม้บวกดอกไม้เพิ่ม 3,000 4,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ดอกไม้ไปเอ้ยแล้วแต่ไข่ไปนะครับชื่อมันก็บอกเลยว่าเป็น surprise egg นะครับนี่เห็นป่ะมีอีกอันหนึ่งนะอันนี้เป็น common นะครับ common egg นะครับน่าจะได้เป็นผึ้งงานนะครับเนี่ยป่ะจะได้ผึ้งมา1ตัวนะครับเป็น worker bee นะครับก็จะช่วยเราเก็บดอกไม้นะครับเนี่ยช่วยเราเก็บดอกไม้แล้วก็ไปแปลงเป็นน้ำผึ้งให้เรานะครับผมเดี๋ยวเราลองนั่นไปเรื่อยๆนะครับนั่นไปเรื่อยๆนะครับและแต่ละ world เนี่ยมันก็ต่างกันไปนะครับ world แรกก็จะเป็นทุ่งหญ้าธรรมดานะฮะ world 2อาจจะเป็นพื้นที่ทรายอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ world 3นะครับก็จะเป็นแนวพวกหิมะนะครับเป็น snowman อะไรประมาณนี้นะอันนี้เจอไข่อีกฟองหนึ่งนะครับเห็นป่ะเซอร์ไพรส์นะครับก็อันนี้ก็จะได้เป็น honey เลยนะครับ 1,800 honey นะครับแต่ว่าพี่ไม่สนใจหรอกเพราะว่าพี่รวยอยู่แล้วนะครับมีล้านกว่า honey นะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นไข่อีกแล้ว Epic Egg นะครับก็น่าจะได้เป็นผึ้งที่นี่เนี่ยตัวสีแดงเห็นปะเป็น worker bee เหมือนกันนะครับน่าจะเก็บได้มากกว่านะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับฟังเสียง เงียบไหมนะครับหรือพี่เปิดเสียงไม่เจอก็ไม่รู้นะครับเพราะตรง setting เนี่ยพี่ก็เปิดค่อนข้างที่จะ 50% แล้วนะครับแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนนะก็เลยปล่อยแม่มันนะฟังเสียงอื่นเพลงอื่นคอไปแล้วกันนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับให้สุดตรงนู้นเลยนะจุดมุ่งหมายก็คือเนี่ยซื้อขยายพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นบล็อกช่องๆเห็นปะราคาก็จะต่างกันไปเนาะบล็อกแต่ละบล็อกหรืออะไรประมาณนี้ครับนะจุดมุ่งหมายก็คือไปทำให้สุดตรงนี้นะครับเทคนิคของพี่ก็คือเราจะซื้อแค่เนี่ยช่องริมนะครับหรือช่องไหนก็แล้วแต่นะครับให้มันมุ่งตรงไปที่ไข่ตรงนี้เลยนะครับพอสมมุติว่าเราเปิดไข่ตรงนี้แล้วนะเราจะสามารถไปที่ world ถัดไปได้แค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะเลยเนี่ยเหมือนคนนี้เห็นปะคนนี้เห็นปะเขาก็เล่นไปซื้อเฉพาะแถบข้างๆไปนะครับไล่ไปปึ๊ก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 นะครับ จนถึงไข่เลยเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเหมือนกันนะฮะก็ซื้อเฉพาะข้างๆนะครับราคาของช่องแต่ละช่องมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆตามช่องนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สะเทือน honey ใน store ของพี่นะครับนะฮะเกมนี้มัน on ทิ้งไว้อะถ้าสมมุติเรามีผึ้งเยอะใช่ไหมฮะสมมุติว่า world แรกกับ world 2เนี่ยพี่เปิดครบแล้วนะครับได้ผึ้งใช้งานมาหลายตัวใช่ปะเราก็ on ไว้เฉยๆนะครับหรือว่าจะเป็น auto click ก็ได้นะครับเพราะว่าผึ้งไอ้พวกเนี้ยมันจะทำงานแทนเราอยู่แล้วนะฮะเงินไอ้ honey เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับพี่ on ไว้คืนหนึ่งนะครับได้เงินมา1.4 ล้านเอ้ยได้ honey มา1.4 ล้านนะครับคืนเดียวเด้อไม่ถึงคืนด้วยดิเพราะว่า on ตอนประมาณ5ทุ่มนะเมื่อคืนเนี่ยมาเปิดอีกทีตอนประมาณ9โมง10โมงนะครับก็มีเงินเป็นล้านแล้วมี honey เป็นล้านนี่เงินอะไรอะบ้าบอเกมมันก็อัปเดตไปเรื่อยนะครับระหว่างที่พี่เล่นเนี่ยก่อนที่พี่จะกดเนี่ยมันก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ world นะ world มันน่าจะยังน้อยอยู่อะยังไม่สุดนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นปะพอเราเปิดพื้นที่ได้ไกลนะครับเราจะได้ดอกไม้ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็คือมันจะเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเห็นปะมาถึงช่องที่มีไข่นะครับก็ราคาประมาณ 40,000 กว่านะแต่ว่าก็เฉยๆนะครับแล้วก็เปิดไข่อันสุดท้ายเนี่ยไข่อันนี้คือไม่ได้ผึ้งไม่ได้อะไรนะมันจะเปิดเป็นประตู warp นะครับประตู warp ไป world ถัดไปนะฮะลองเปิดดูด้วยเห็นปะมันจะ warp เป็น teleport ไปอันถัดไปนะครับเนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตามนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ world สุดท้าย world สุดท้ายที่มีณตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมฮะเก็บดอกไม้ก่อนนะครับเก็บดอกไม้นะครับแล้วก็ซื้อช่องเพิ่มแค่นั้นเองจริงๆถ้ามีถึง World 8 World 9เนี่ยพี่ก็น่าจะถึงนะครับเพราะว่าเงินพี่ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะครับ <laughs> เนี่ยอย่างสมมุติว่าเราเล่นเฉยๆไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เหมือนพี่ใช่ไหมเงินมันน้อยใช่ปะถ้าเรามีมา World ถัดไปแล้วอ่ะเงินเราน้อยอ่ะเราสามารถย้อนกลับไปที่ World แรกๆนะครับเนี่ยเห็นปะกดตรงtravel นะครับย้อนกลับไปที่ World แรกๆเดี๋ยวพี่ขอย้อนไปที่ World ที่2แล้วกันนะเป็นพื้นที่ทะเลทรายอะไรแบบนี้นะฮะเห็นปะเรามีผึ้งอยู่แล้วครับประมาณ7ตัวใช่ไหม8ตัว มี 8 ตัวเนี่ยแล้วเราก็ on ทิ้งไว้นะเราก็ยืนทิ้งไว้อาจจะเป็น auto click เพื่อไม่ให้มันหลุดก็ได้นะครับผึ้งมันก็จะบินทำงานให้เราเองนะครับเพื่อเก็บเงินก่อนเนาะพอเก็บเงินได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็กลับไป world เดิมเห็นปะมา world นี้เพื่อที่จะยังไงอะซื้อช่องเพิ่มนะครับนี่เห็นปะเราก็จะมีเงินแล้วเราก็มี honey แล้วเราก็มาซื้อช่องให้มันเต็มเต็มไปนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เล่นให้สุดไปเลยนะเพราะมันมีแค่4 world นะครับอันนี้คือ world สุดท้ายเด้อคนอะไรอะเล่นเกมอะไรก็โหดไปหมดเลย <laughs> นะอ่ะสูตรเดิมนะครับจริงๆพี่ซื้อพื้นที่ทั้งหมดได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาเพราะว่าตัวเลขอ่ะยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งนับถอยหลังนานนะครับเห็นปะยิ่งเยอะมันจะยิ่งนับถอยหลังนานนะครับเอาแค่ริมๆไปก่อนแล้วกันเนาะเอาแค่ให้จบนะครับไปเรื่อยๆก็จะเจอไข่ไปเรื่อยๆนะไข่บางตัวราคาหลักหมื่นนะครับไข่บางตัวราคาหลักพันนะครับยิ่งไข่แพงมันก็จะยิ่งได้ เขาเรียกว่าของตอบแทนมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะเห็นว่าเงินก็เริ่มร่อยหรอนะครับจาก1.5 ล้านนะครับตอนนี้เหลือ1.3 ล้านเพราะว่ามันไปหนักอีตรงที่เราซื้อไข่ teleport หรือว่าช่องที่ใกล้ๆมันเนี่ยเห็นปะหลัก 20,000 แล้ว เราพี่ซื้อทีละช่องแล้วกันเนาะไม่ซื้อติดข้างๆนะอันนี้ 29,000เนาะถ้าเล่นปกติอ่ะมันก็จะช้านะครับถ้าเล่นแบบเล่นไปเก็บไปเล่นไปซื้อไปอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับแต่อันนี้พี่เหมือนกับทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพี่มีการเตรียมตัวเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็มาถึงช่องสุดท้ายนะโหหมดไป 500,000 เหมือนกันว่ะ2 world นะ2 world 500,000 พื้นที่ไม่หมดด้วยเดี๋ยวเก็บเอาเฉพาะไข่ก่อนแล้วกันนะครับ yes นะฮะตัวนี้ก็ teleport เป็นประตู teleport นะครับอันนี้ก็เต็มแล้ว world ที่4แล้ว world สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรากลับไป world ที่3นะแล้วก็ไปไล่เก็บอันที่เรายังไม่ได้ซื้อแล้วกันนะฮะนี่เห็นปะพอเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยไข่มันก็โผล่มาเรื่อยๆนะครับแต่ละ world เราน่าจะมีผึ้งให้เราสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณ7-8 ตัวนะครับผมพี่ไม่รู้ว่าไอ้ world ที่มันสูงขึ้นนะครับจะหาเงินได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็ซื้อพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะเพราะ1กับ2เนี่ยพี่ซื้อเต็มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อ3กับ4ให้เต็มไปด้วยแล้วกันนะครับ800,000น่าจะพอมั้งไม่น่าจะพอว่ะ world 3ได้ world 4ไม่น่าจะได้นะฮะ3น่าจะพอ4ไม่น่าจะพอเพราะว่าทั้งเท่าที่สังเกตมานะครับก็คือเราซื้อแต่ข้างๆใช่ไหมเราซื้อแต่ข้างๆใช่ไหมเมื่อกี้นะฮะก็หมดไปประมาณ 500,000นะครับแต่อันนั้นมันรวมตรงประตู warp ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เงินพี่หมดเลยแล้วกันนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็เงินก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็เหลือไข่อยู่2ฟองสุดท้ายนะฮะก็เดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันนะฮะให้เงินมันหมดไปอันนี้ก็ไข่ฟองละ 200,000 น่าจะเป็นผึ้งนะครับได้ผึ้งสีแดงเนาะไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกนะครับมันก็เลยไม่ได้ไปช่วยเก็บนะฮะเงินมันก็ช้านิดนึงนะครับเสียเวลาเพราะว่าจริงๆเงินมันไม่พอนะฮะที่เตรียมไว้นะครับก็เลย เก็บเพิ่มอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ สิ้นสุดตัว game แล้วนะครับ สรุปก็คือ game นี้ภาพสวยดีนะครับ ก็แต่ว่าตัว challenge ของมันมีให้ทำน้อยไปหน่อยนะครับ game มันก็เลยจบง่ายนะครับ4 world 4 world ใช้เวลาเล่นจริง ๆ ไม่เกินกี่ชั่วโมงอ่ะไม่เกิน 5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเล่นจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้ารวมที่พี่ bot เอ้ยไม่ใช่ auto click ไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง พอมาเล่นจริง ๆ ก็เล่นไม่เกินชั่วโมงนะครับ ก็จบแล้ว game นะครับไอ้พวกเห็นไหมเนี่ยพวก object ใน game เนี่ยอย่างเช่น อมยิ้มนะครับ หรือว่าลูกกวาดอะไรเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีประโยชน์นะครับ มันขวางเรา นะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับ ก็เขาจะแบ่งตามสีนะครับ ในการเก็บเห็นปะเนี่ยเก็บเนี่ยแต่ละสีมันจะได้ดอกไม้ไม่เท่ากันนะฮะเห็นปะ360ต่อครั้ง อันนี้ 300 ต่อครั้งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเก็บทุกดอกอยู่แล้วถูกไหมอ่ะเราจะข้ามไปเก็บเฉพาะสีชมพูก็ไม่ได้ ข้ามไปเก็บเฉพาะสีเขียวก็ไม่ได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ผึ้งที่เรา เก็บมานะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเก็บยังไงอะเก็บตามสีหรือว่าเลือกเก็บเฉพาะดอกใหญ่นะฮะมันบินผ่านอะไรมันก็เก็บตามนั้นนะฮะพอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็เข้าไปเตไปอะไรอะไปแปลงน้ำผึ้งแล้วอะไรประมาณนี้นะโอเค นะสำหรับ game Beeface นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จบไวมากนะครับ เป็น game ที่จบไวมาก เจอกันอีกทีก็มี World 5 World 6 มาเลยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับหน้าหล่อๆของพี่นั่นเองนะครับ Beeface นี่ครับผมบ๊ายบายนะฮะใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ หรือว่ากดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมบาย สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ fan art สวยๆ จากน้องอัศเบอร์เฮลด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม